เปิดฟ้าผ่าดิน กระดูกกระหายเลือด นมกระดูกโปร่ง
สาวงามหอมหวน
หงนิพพาน
พิโรธเทพแม่น้ำลวก
บุญคุณแผ่นดิน
บัวไม้เลื่อนมา
ขับโอนจักรวาล เปิดฟ้าผ่าดิน กระดูกกระหายเลือด นมกระดูกโปร่ง
สาวงามหอมหวน
กวาดล้างกองทัพ
อหังการแห่งยุค
บารมีเทพจากมังกร
พิโรธเทพแม่น้ำลวก
ร้อยเก้าทะลวง เปิดฟ้าผ่าดิน กระดูกกระหายเลือด นมกระดูกโปร่ง
สาวงามหอมหวน พิโรธเทพแม่น้ำลวก
เปิดฟ้าผ่าดิน กระดูกกระหายเลือด งมกระดูกโปร่ง
สาวงามหอมหวน พิโรธเทพแม่น้ำลวก
ร้อยเก้าทะลวง เปิดฟ้าผ่าดิน กระดูกกระหายเลือด งมกระดูกโปร่ง
สาวงามหอมหวน พิโรธเทพแม่น้ำลวก
เปิดฟ้าผ่าดิน กระดูกกระหายเลือด งมกระดูกโปร่ง
สาวงามหอมหวน พิโรธเทพแม่น้ำลวก
ร้อยเก้าทะลวง เปิดฟ้าผ่าดิน กระดูกกระหายเลือด งมกระดูกโปร่ง
สาวงามหอมหวน
กวาดล้างกองทัพ
พิโรธเทพแม่น้ำลวก
เปิดฟ้าผ่าดิน
สาวงามหอมหวน
งมกระดูกโปร่ง กวาดล้างกองทัพ
พิโรธเทพแม่น้ำลวก สาวงามหอมหวน
เปิดฟ้าผ่าดิน งมกระดูกโปร่ง กวาดล้างกองทัพ